สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่อง Arj Visawat Roswar ครับ วันนี้เราเป็น อี พี ที่ หก ของสถิติที่ไม่ใช่พารามิเตอร์นะครับ เป็นตอนที่ หก แล้ว ตอนนี้จะชื่อ mann-whitney U test นะครับ mann-whitney U test เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวมันเป็นตัวหนึ่งของของครั้งที่แล้วก็คือ Wilcoxon Rank Sum Test นะ ซึ่งสมมติฐานของมันเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบค่ากลางในที่นี้ก็คือค่ามัธยฐานของข้อมูล สอง กลุ่มที่สุ่มแบบอิสระนะครับ โดยที่สมมติฐานของเราก็จะมี สาม คู่เหมือนเดิม สมมติฐาน สอง ทางก็คือ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอ็ม สอง เป็น เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง สมมติฐานทางเดียวทางขวาใน A ใน เอช หนึ่ง ก็จะเป็นเอ่อ เอ็ม หนึ่ง มากกว่า เอ็ม สอง ก็คือหันตูดแหลมๆไปทางขวา สมมติฐานทางเดียวทางซ้ายก็คือใน เอช หนึ่ง เนี่ย เอ็ม หนึ่ง จะเป็นน้อยกว่า เอ็ม สอง นะครับ สมมติฐานเรา สาม คู่เหมือนเดิมเหมือนเรื่องที่แล้วเลยนะ ก็ใช้กับ nonparametric นะ ข้อมูล สอง กลุ่มถูกสุ่มอิสระกัน เหมาะกับข้อมูลที่เป็น ordinal scale แล้วก็ข้อมูลที่เป็น rank คล้ายๆกับครั้งที่แล้ว วิธีการคำนวณสถิติทดสอบเนี่ย เราก็จะทำเหมือน Wilcoxon Rank Sum Test เลยก็คือตอนเราเริ่มต้นสุ่มข้อมูลมาก็จะมี สอง กลุ่ม กลุ่มแรกขนาด เอ็น หนึ่ง กลุ่มที่ สอง ประชากรที่ สอง สุ่มมาขนาด เอ็น สอง เสร็จปั๊บเรารวมข้อมูลทั้งสองกลุ่มเข้าด้วยกัน แล้วเรียงจากน้อยไปมากนะครับ การเรียงจากน้อยไปมากเป็นการเรียงข้อมูลจากทั้งสองกลุ่มนะ เสร็จแล้วกำหนดแรงรวมกัน ข้อมูลที่มีอันดับที่หนึ่งก็จะมีค่าแรงเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะไปสุดที่ลำดับที่ n ถ้าข้อมูลรวมกันมี ยี่สิบ ตัวก็จะสุดที่ลำดับที่ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นเราจะหาผลรวมลำดับที่ของข้อมูลแยกชุดกัน ข้อมูลที่มาจากชุดที่หนึ่ง ไม่ว่ามันจะอยู่แรงไหนก็ตาม เราก็จะจับมาบวกกันว่าเนี่ยคือข้อมูลของกลุ่มที่หนึ่ง ค่าแรงจะเป็น ที หนึ่ง ผลรวมแรงนะ ผลรวมแรงจะเป็น ที หนึ่ง ส่วนข้อมูลที่มาจากกลุ่มที่สอง ไม่ว่าจะอยู่ในแรงไหนก็ตาม เราก็จะจับแรงทั้งหมดมารวมกัน อันนี้คือผลรวมของข้อมูลชุดที่สอง แล้วผลรวมแรงของข้อมูลชุดที่สอง ก็จะได้ค่า ที สอง step นี้จะเป็น step ที่เหมือนกับตอน Wilcoxon ที่เพิ่มขึ้นมาคือเราจะคำนวณค่า ยู หนึ่ง ยู สอง โดยใช้สูตรอย่างที่เห็นนะครับ ยู หนึ่ง ก็คือ เอ็น หนึ่ง คูณ เอ็น สอง บวกด้วยก้อน เอ็น หนึ่ง คูณวงเล็บ เอ็น หนึ่ง บวกหนึ่ง หารสอง แล้วก็ลบด้วย ที หนึ่ง ที หนึ่ง ที่เป็นค่าผลรวมแรงเมื่อกี้ ในขณะที่ ยู สอง ก็ใช้ เอ็น หนึ่ง n คูณ เอ็น สอง บวกด้วยก้อน เอ็น สอง คูณวงเล็บ เอ็น สอง บวกหนึ่ง ส่วนสอง แล้วก็ลบด้วยก้อน ที สอง ที่เป็นผลรวมแรงของ กลุ่มที่สอง นะ ตอนวิลคอกสันครั้งที่แล้วเนี่ยจะจบที่ผลรวม rank แล้วก็ไปหาค่าสถิติทดสอบ ผลรวม rank แยกแยกกลุ่ม แต่ mann-whitney U test เนี่ยจะเริ่มจะเพิ่มการหาค่า ยู หนึ่ง ยู สอง ขึ้นมาอีก สอง ค่า ก่อนที่จะเป็นสถิติทดสอบ พอเป็นสถิติทดสอบเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าการทดสอบคุณเป็นแบบไหน ถ้าการทดสอบคุณเป็นทางเดียวทางขวา ยู หนึ่ง เนี่ย จะเป็นค่าสถิติทดสอบ U คือค่าสถิติทดสอบ U จะเท่ากับ ยู หนึ่ง แต่ถ้าเป็นสมมติฐานทางเดียวทางซ้าย ค่าสถิติทดสอบ U จะเป็นตัว ยู สอง แต่ถ้าสมมติฐานของเราเป็นสมมติฐานสองทาง เราต้องเลือกค่ามินิมัมตัวที่น้อยกว่า ระหว่าง ยู หนึ่ง กับ ยู สอง ตัวไหนเป็นตัวน้อยตัวนั้นจะเป็นค่าสถิติทดสอบ กฎการตัดสินใจก็คือจะปฏิเสธ เอช ศูนย์ เมื่อ U น้อยกว่า ยู ซี ยู ซี ก็คือค่าวิกฤต ค่า U สถิติทดสอบ U ค่า U ที่เป็นค่าวิกฤต ซึ่งต้องเปิดตาราง mann-whitney U test นะครับ mann-whitney U test คราวนี้ตาราง mann-whitney U test ก็เหมือนเดิม เราสามารถ search หาได้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะ ครูขออนุญาตยก คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าคะแนนสอบภาษาอังกฤษของนักศึกษาการจัดการโรงแรม และสาขาการจัดการครัว อันนี้เป็นสองกลุ่มนะ แล้วก็สองกลุ่มอิสระแน่นอน แยกจากกัน นะครับ เป็นดังตารางที่เห็น อันนี้เป็นตัวอย่างเดียวกับ อี พี ที่ห้าเลยนะ จงทดสอบที่ อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ว่า นักศึกษาทั้งสองกลุ่มมีคะแนน มีค่ากลางของคะแนนสอบไม่แตกต่างกัน นะ ไม่คำว่าไม่แตกต่างกันความหมายก็คือเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการทดสอบสองทาง เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง เป็น เอช ศูนย์ เอช หนึ่ง คือ เอ็ม หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอ็ม สอง นะ เราจะทดสอบค่ากลางกันที่ค่ามาตรฐานนะครับ คราวนี้เรามาดู n ก่อน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ก็คือหกตัว ก็คือขนาดตัวอย่างที่เป็นขนาด ข้อมูลที่ได้จากการสุ่มของกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สอง สุ่มเท่ากัน กลุ่มละหกตัว วิธีการทำคือเอาข้อมูลทั้งสิบสองตัวมารวมกันแล้วจัดแรง จัดแรงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสิบสองตัวรวมกันและจัดแรงครูก็จะได้ข้อมูล ตามช่องกลาง แล้วครูก็เขียนเตือนไว้ว่าตัวไหนมาจากกลุ่มชุดที่สอง ตัวไหนมาจากชุดที่หนึ่ง เพื่อเดี๋ยวตอนที่เราหาผลรวมแรงแยกกลุ่มเนี่ยเราจะได้ไม่หลงกลุ่มนะครับ พอเรียงเสร็จเราก็มากำหนดค่าแรงตัวที่หนึ่งก็แรงหนึ่ง ตัวที่สองก็แรงสอง สาม สี่ ตัวที่เป็นแรงเท่ากันก็มาเฉลี่ยนะ แรงเจ็ด แรงเท่ากันก็เฉลี่ย แรงสิบ แรงสิบเอ็ด แล้วก็ต้องจบท้ายด้วยแรงสิบสอง ก็คือผลรวมของ n ทั้งสองกลุ่ม จากนั้นเราจะหาผลรวมแรงตัวนี้แยกกลุ่มนะ พวกข้อมูลที่มาจากชุดที่หนึ่ง ที่มาจากชุดที่หนึ่ง เราก็จะหาเป็นค่า ที หนึ่ง ที่มาจากชุดที่หนึ่งก็จะมีแรงสาม แรงห้าจุดห้า แรงเจ็ด แรงแปดจุดห้า แรงสิบ แล้วก็แรงสิบสอง นะครับ ก็เป็นแบบที่ครูไล่ไป ผลรวมออกมาได้ สี่สิบหก อันนี้คือ ที หนึ่ง จากนั้น ที สอง ก็คือผลรวมของแรงชุดที่สอง แรงชุดที่สองก็จะมีหนึ่ง มีสอง มีสี่ มี ห้าจุดห้า มี แปดจุดห้า แล้วก็ สิบเอ็ด ก็จับแรงของกลุ่มที่สอง ข้อมูลชุดที่สองอ่ะ ชุดสาขาการจัดการครัว จับแรงรวมกัน ก็จะได้ผลรวมเป็น สามสิบสอง ตอนที่เป็น ตอนที่เป็น Wilcoxon เนี่ยเราจะเอาค่าผลรวมเนี่ยไปหาค่าสถิติสถิติทดสอบเลย แต่ Mann Whitney เนี่ยจะเพิ่มสูตร ยู หนึ่ง ยู สอง เข้ามา ยู หนึ่ง ยู สอง ก็หาตามสูตรที่ที่กำหนดนะครับ ใช้ เอ็น หนึ่ง คูณ เอ็น สอง บวกกับก้อน เอ็น หนึ่ง คูณวงเล็บ เอ็น หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ลบด้วย ที หนึ่ง ของ ที สอง ก็เปลี่ยนก้อนตรงกลาง แล้วก็ข้างหลังลบด้วย ที สอง เราจะได้ ยู หนึ่ง ออกมาเป็น สิบเอ็ด ยู สอง ออกมาเป็น ยี่สิบห้า อันนี้แทนสูตรธรรมดานะ แล้วเราค่อยเอาค่า ยู หนึ่ง กับ ยู สอง เนี้ยไปเลือกเป็นค่าสถิติทดสอบอีกทีนึง โดยที่ข้อนี้สมมติฐานเราเป็นสองทาง พอสมมติฐานเราเป็นสองทาง สถิติทดสอบเราต้องเลือกค่า minimum สถิติทดสอบ U นะ จะใช้ค่า minimum ระหว่างค่า ยู หนึ่ง กับ ยู สอง ซึ่งเมื่อกี้ ยู หนึ่ง เราคือ สิบเอ็ด ยู สอง เราคือ ยี่สิบห้า ค่าที่น้อยกว่า หรือค่าที่น้อยที่สุดของสองตัวนี้ สิบเอ็ด กับ ยี่สิบห้า ค่าที่น้อยก็คือ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด จะเป็นสถิติทดสอบของเรา เราก็จะไปหาค่าวิกฤตจากตาราง Mann Whitney ค่าวิกฤตจากตาราง Mann Whitney เนี่ย ข้อนี้เป็นสองทาง เพราะฉะนั้นเราก็จะดู แล้วก็โจทย์กำหนดอัลฟาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครูก็เลยจะดูดูตาราง Mann Whitney ที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตารางนี้จะให้ค่า two tail แน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้สมมติฐานเราเป็น two tail ก็เปิด two tail ด้วยค่าอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้เลย จากนั้น เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง ข้อนี้เท่ากัน ก็คือ หก กับ หก หก กับ หก เพราะฉะนั้นไล่มาค่าวิกฤตก็คือ ห้า เพราะฉะนั้น ยู ซี หรือค่าวิกฤตของเราเท่ากับ ห้า กฎการตัดสินใจคือเราจะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ เมื่อค่า U หรือค่าสถิติทดสอบน้อยกว่าค่า ยู ซี ตอนนี้ค่า U เรา สิบเอ็ด ค่า ยู ซี เรา ห้า แปลว่า U มากกว่า ยู ซี ถูกไหม U มากกว่า ยู ซี อันนี้ไม่ใช่ สามสิบเอ็ด นะ อันนี้ ห้า U มากกว่า ยู ซี ดังนั้นเราก็เลยยอมรับสมมติฐาน เอช ศูนย์ ยอมรับสมมติฐาน เอช ศูนย์ ก็คือค่ากลางของคะแนนสอบของนักศึกษาทั้งสองกลุ่มเท่ากันหรือไม่แตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อันนี้จะสรุปแบบเดียวกับ อี พี ที่แล้วที่เราใช้ Wilcoxon นะครับ ให้ผลลัพธ์ในการทดสอบเหมือนกันเลย ต่อมาตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองบอกว่าในการศึกษาเปรียบเทียบค่ามัธยฐาน อันนี้พูดชัดเจน ของระดับความฟิตของร่างกาย อันนี้ก็ตัวอย่างที่มาจาก อี พี ที่ห้า เหมือนกัน ของคนสองคนโดยกลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มที่เข้าร่วมโปรแกรมออกกำลังกายที่มีการควบคุมโดยผู้ฝึกผู้ฝึกสอน กลุ่มที่สอง กลุ่มที่ออกกำลังกายโดยตัวเองไม่มีการควบคุมจากผู้ฝึกสอน ก็จะมีสองกลุ่มที่แยกเป็นอิสระจากกันแน่นอน ใครมีคน train ให้ก็คือกลุ่มหนึ่ง ใครออกเองไม่มีคน train ให้ก็คือกลุ่มสอง คราวนี้เขาก็สุ่มระดับความฟิตของร่างกายของคนสองคนมาทดสอบนะ ได้ค่าดังนี้ เขาก็ให้ค่ามาเลย ข้อมูลกลุ่มที่หนึ่งมีผู้ฝึกสอนค่ามาเป็น สาม แปด สี่ สิบ ห้า สาม หก สิบ หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด แปด แปด สิบ กลุ่มที่สองออกกำลังกายเอง ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สิบ จงทดสอบที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สมมติฐานที่ต้องการทดสอบคือ ค่ามาตรฐานของข้อมูลกลุ่มที่หนึ่ง จะมากกว่ากลุ่มที่สอง นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการทดสอบคือเครื่องหมายมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็นสมมติฐานทางเดียวแบบทางขวา ทางเดียวแบบทางขวานะครับ เดี๋ยว เอช หนึ่ง เราจะตั้ง เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ้ย เอ็ม หนึ่ง มากกว่า เอ็ม สอง แบบนี้นะ คราวนี้เราไปนับ n หน่อย กลุ่มที่หนึ่ง n มีกี่ตัว แปด ตัว กลุ่มที่สอง n มี สิบ ตัว ข้อนี้ n ไม่เท่ากันนะ สมมติฐานที่ตั้งเป็นสมมติฐานทางเดียว เอช ศูนย์ เราจะตั้ง เอ็ม หนึ่ง น้อยกว่า เอ็ม สอง เอช หนึ่ง เราจะตั้ง เอ็ม หนึ่ง มากกว่า เอ็ม สอง หันตูดแหลมๆไปทางขวา ทำที่ อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ข้อมูลตอนนี้ เอ็น หนึ่ง เรามี แปด ตัว เอ็น สอง เรามี สิบ ตัว เราเอาข้อมูลมารวมกันจะเป็น สิบแปด ตัว ข้อมูลทั้ง สิบแปด ตัวจะถูกเรียงแล้วจัดแรงร่วมกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ผลลัพธ์เนี่ยเริ่มจากแรงหนึ่ง แล้วก็จบที่แรงสิบแปด นะครับ ทั้งหมด สิบแปด ตัว ครูเขียนไว้ชัดเจน แบ่งสี คราวนี้สีดูง่ายแล้ว ข้อมูลที่มาจากชุดที่หนึ่งเป็นแถบสีชมพู ข้อมูลจากที่มาจากชุดที่สองก็จะเป็นแถบสีฟ้านะ แล้วเราก็หาค่า t เอ่อ ค่า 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 ที หนึ่ง ก่อน ค่า ที หนึ่ง นะ อันนี้เขียนผิด หาค่า ที หนึ่ง ผลรวมแรงกลุ่มที่หนึ่ง ค่า ที สอง ผลรวมแรงกลุ่มที่สอง โอเค ผลรวมแรงกลุ่มที่หนึ่งก็จับสีชมพูมาบวกกัน หนึ่งบวก เจ็ดจุดห้า บวก สิบเอ็ด บวก สิบสาม บวก สิบสี่ บวก สิบหก บวก สิบเจ็ด บวก แปดสิบ เนี่ย ผลรวมแรงกลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่ง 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 พวกนี้ นะ ออกมาได้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ผลรวมแรงกลุ่มที่สองที่เป็นสีฟ้า กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สอง พวกนี้จับมาบวกกัน ออกมาได้ เจ็ดสิบสามจุดห้า นะครับ อันนี้เป็นค่า ที หนึ่ง กับ ที สอง นะ ที่ครูใส่ไปตอนแรกผิด แต่เดี๋ยวจะในไฟล์ ถ้าใครโหลดไฟล์มาเดี๋ยวจะแก้ไฟล์ให้ถูกต้อง เป็น ที หนึ่ง กับ ที สอง จากนั้นค่อยไปหาค่า u อีกทีนึง u อีกทีนึงนะ ก็คือค่า ยู หนึ่ง กับค่า ยู สอง โดยการแทนสูตร เดี๋ยวนะขออนุญาต เขียนให้สวยงามนิดนึง อันนี้อันนี้คือ ที หนึ่ง อันนี้คือ ที สอง โอเค แล้วเราก็มาหาค่า ยู หนึ่ง กับ ยู สอง โดยการแทนสูตร ยู หนึ่ง จะออกมาได้ สิบแปดจุดห้า ยู สอง จะออกมาได้ ห้าสิบหกจุดห้า ยู สอง ตัวนี้แหละที่จะนำไปสู่ค่าสถิติทดสอบ ข้อนี้เป็นการทดสอบทางเดียวทางขวา เพราะฉะนั้นสถิติทดสอบ U จะเท่ากับ ยู หนึ่ง ซึ่งก็คือ สิบแปดจุดห้า U จะเท่ากับ ยู หนึ่ง ซึ่งก็คือ สิบแปดจุดห้า ค่าวิกฤตได้จากตาราง ข้อนี้ อัลฟาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่อัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือ one tail เราต้องการ two tail เพราะฉะนั้น two ไม่ใช่เราต้องการ two tail เราจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็น one tail แต่ตารางให้ two tail มา เพราะฉะนั้นตอนเราเปิดตารางเราก็ต้องเปิดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหม ก็คือถ้า two tail เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง one tail มันก็หาร สอง ก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า one tail ตามที่เราต้องการ เอ็น หนึ่ง ข้อนี้ แปด เอ็น สอง สิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะดู เอ็น หนึ่ง เป็น แปด เอ็น หนึ่ง จะเป็นค่าที่น้อยกว่าเสมอนะ กลุ่ม หนึ่ง จะเป็นกลุ่มที่มีค่าน้อยกว่าเสมอ เอ็น หนึ่ง เท่ากับ แปด เอ็น สอง เท่ากับ สิบ แล้วก็ไล่มา คล้ายๆวิลคอกสันน่ะ วิลคอกสันจะกำหนดให้กลุ่มที่ หนึ่ง เป็นกลุ่มที่มี n ที่น้อยกว่าเสมอ เราจะได้ค่าวิกฤตคือ ยี่สิบ ยู ซี กฎการตัดสินใจกรณีนี้จริงๆทั้งสามสมมติฐานเหมือนกันก็คือปฏิเสธ เอช ศูนย์ เมื่อค่า U สถิติทดสอบมีค่าน้อยกว่าค่า ยู ซี มีค่าน้อยกว่าค่า ยู ซี ที่เป็นค่าวิกฤต ตอนนี้สถิติทดสอบเราคือ สิบแปดจุดห้า ยู ซี เราคือ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น สิบแปดจุดห้า U น้อยกว่า ยี่สิบ จริง ข้อนี้เราก็จะปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ ปฏิเสธสมมติฐาน เอช ศูนย์ ก็คือสุดท้ายแล้วเราไปเอา เอช หนึ่ง นะ เอา เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ก็คือ เอ็ม หนึ่ง มากกว่า เอ็ม สอง เพราะฉะนั้นค่ามาตรฐานของระดับความฟิตของคนกลุ่มที่หนึ่ง จะมีค่ามากกว่าคนกลุ่มที่สองจริง ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ อันนี้ก็ให้ผลการทดสอบแบบเดียวกับใน อี พี ห้า ที่วิลคอกสันให้นะครับ เพราะฉะนั้นเรายกตัวอย่างให้ดูว่าพอเป็น Mann Whitney เนี่ยมันก็จะมีวิธีการทำอีกแบบหนึ่ง ตัวสถิติอีกแบบหนึ่ง หลักการปฏิเสธการหาค่าวิกฤตก็มาจากตารางของ Mann Whitney นะครับ สุดท้ายเช่นเดียวกันคือถ้าขนาดตัวอย่างใหญ่พอเนี่ยสถิติทดสอบตัว U ตัวนี้ก็จะมีการแจกแจงแบบปกติ เราก็จะประมาณการแจกแจงแบบปกติ เป็นสถิติทดสอบ Z ขึ้นมาได้ โดยใช้ U ลบด้วย เอ็น หนึ่ง คูณ เอ็น สอง ส่วนสอง นะครับ อันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นค่าเฉลี่ยไป ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือก้อน root ใหญ่ๆก้อนนี้นะครับ ถ้าขนาดตัวอย่างใหญ่พอนะ เราก็สามารถประมาณ u ให้เป็นการแจกแจงแบบปกติได้ กฎการยอมรับการปฏิเสธให้ศูนย์ก็ไปใช้การแจกแจงแบบปกติได้เลยนะครับ แบบนั้นนะทั้งหมดนี้ก็คือ อี พี ที่ หก mann whitney u test นะครับ ส่วนเรายังคงมี อี พี ที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ยังคงมีการทดสอบหลาย ๆ ตัวในกลุ่ม nonparametric ที่น่าสนใจ แล้วก็อยากจะให้ดูอีกยังไงก็ฝากติดตามใน อี พี หน้าๆของชุดนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ